สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสแก่ดิฉันและคณะรัฐมนตรี เนื่องในวโรกาสเข้าเฝ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรี พระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ขอให้พรด้วยขอให้พรด้วยความยินดี ให้คณะรัฐมนตรีมีกำลังใจ มีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้ถวายสัตย์ไปแล้ว เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชน นับเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจสูงสุดแก่ชีวิตของดิฉันและคณะรัฐมนตรีค่ะ เราจะพร้อมน้อมนำพระราชดำรัส มาปรับใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ดิฉันและคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศอย่างเต็มที่ เราจะทำงานแข่งกับเวลาในทุกๆนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากทั่วพื้นที่ทั้งประเทศ เรามาจากหลากหลายพรรคการเมือง หลายๆที่ แต่เราจะใช้ความหลากหลายนี้ ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน เราจะใช้ความหลากหลายให้เป็นจุดแข็ง ให้รู้ปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องประชาชน และสามารถแก้ไขปัญหาได้ ตรงจุดและทันเวลาค่ะ <coughs> ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะสามารถประสานพลัง ของทุกๆคน ให้มีพลังที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน ให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ และแน่นอนค่ะ ดิฉันและคณะรัฐมนตรี จะทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยทุกๆคน โอกาสคือสิ่งที่เราสามารถ สร้างมันขึ้นมาได้ และดิฉันและคณะรัฐมนตรีขอยืนยันค่ะ ว่าเราจะทำให้สิ่งนี้ เข้าถึงพี่น้องคนไทยอย่างเท่าเทียม วันนี้ดิฉันและคณะรัฐมนตรีและข้าราชการทุกภาคส่วน พร้อมแล้วค่ะ ที่จะทำงานอย่างแน่วแน่มั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชน และในวันนี้ค่ะ ก็พร้อมที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ว่าพวกเราพร้อมจะทำงานกันเป็นทีม และสร้างโอกาสที่เท่าเทียมให้กับประชาชนทุกคน เราจะไม่เริ่มพรุ่งนี้ แต่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ Good morning. My cabinet and I are fully prepared to work tirelessly for our country. We are representatives of the people from diverse political parties, regions, and generations. But I want to assure you that we will use our diversity as a strength to solve problems in a comprehensive and effective way. I believe that opportunity is something we can create. Today, my cabinet and I are ready to work towards creating equal opportunities and restoring confidence in Thailand. Not starting tomorrow, but from this very moment onward. Thank you. และเมื่อกี้นะคะที่ประชุมครม.มาค่ะ เป็นนัดแรกค่ะ ก็มีเนื้อความประมาณนี้นะคะว่าได้มีการแจ้งให้ท่านท่านรัฐมนตรีทุกท่านทราบนะคะ ว่าจะให้มีการเตรียมการแจ้งตอบคำถาม การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็รวมถึงการช่วยกันสื่อสารนโยบายที่แต่ละรัฐมนตรีรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เพื่อให้ทางข้าราชการแล้วก็ประชาชนสามารถเข้าใจนโยบายของรัฐบาลได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนโยบายที่จะแถลงก็เป็นนโยบายที่ต่อต่อเนื่องมาจากตอนที่ท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็เรามีการได้รับฟังความคิดเห็นของพรรคการเมืองทุกพรรคนะคะว่ามีความเห็นอย่างไรในการแถลงนโยบายก็มีการปรับแก้กันนะคะ เพื่อจะนำข้อคอมเมนต์ต่างๆมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นไปตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญและแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีค่ะ ทุกวันนี้นะคะปัญหาของประเทศเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วก็ท้าทายค่ะ เราก็จะนำปัญหาต่างๆมา แก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะแล้วก็มีนโยบายทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ นโยบายเร่งด่วนเช่นการปรับโครงสร้างหนี้การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่ะ ส่วนนโยบายระยะกลางและระยะยาวก็จะต่อยอดเช่นการ <coughs> เช่นการต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมการเสริมสร้างด้านการสร้างสรรค์และก็ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ โครงสร้างพื้นฐานทางสังคมคมนาคม Aviation Hub ระบบสาธารณูปโภคแล้วก็การพัฒนาคนค่ะส่วนรายละเอียดที่ลง detail มากกว่านี้ก็ขอให้ติดตามการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ แล้วก็มีการเอ่อขอให้ท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะคะดำเนินการต่อเนื่องจากงาน <coughs> ของท่านนายกเศรษฐานะคะโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งของประเทศเลยนั่นก็คือส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวค่ะก็จะส่งเสริมสิ่งนี้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบของเราได้ค่ะ <coughs> และอย่างการดูแล <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> การดูแลสินค้าเกษตรนะคะก็อันนี้ก็ยังอยู่ในสิ่งสำคัญที่เราก็จะเน้นย้ำต่อไปค่ะ แล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีเองก็เล็งเห็นตรงกันค่ะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกๆปีแล้วก็กระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนจริงๆเราจึงอยากให้รัฐบาล ในคอรอมอนี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องได้อย่าง เข้มข้นแล้วก็จริงจังค่ะ แล้วก็ ต่อจากนี้นะคะก็คือขอให้กระทรวงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องต่อไปในพิธี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบตลอดทั้งปีค่ะอันนี้ก็จะทำต่อเนื่องค่ะ ขอเชิญคำถามจากสื่อมวลชนได้เลยค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ หลังจากนี้จะเปิดโอกาสและก็เวทีให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ Hello International uh, International Press Fellow, may I turn this floor for the Q and A section? Thank you.